สวัสดีค่ะทุกคน และนี่คือชมพู่นะคะ จากสวนยายบุญมานั่นเองนะคะ เป็นต้นชมพู่ที่มีอายุมากกว่าต่อยซะอีกนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็เห็นมีต้นนี้อยู่แล้ว สมัยเด็กๆนี่ไปปีนประจำเลย
แน่ ลูกอะไร
นี่ไอ้ชมพู่ นี่อะไร มะปราง
มายงชิด รู้ว่าที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้กัน
ไอเนี่ยนะชมพู่ ก็ชมพู่ที่สวนแม่ไงก็แม่ปลูกไว้กี่ตั้งแต่นั่นแล้วมั้งเนี่ยไอตรงที่มันอยู่ตรงท่อน่ะ
นานแล้ว
เออก็ยังดกเนี่ยดกมากเลย ชมพู่ยามาเนี่ยหวานปะไม่รู้
ไม่รู้ขนุนก็มีอยู่ต้นนะ
สองต้นขนุนดกมาก เมื่อกี้ไปดูมาชมพู่มันหวานไหมแม่ที่เคยปลูกไว้เนี่ย
ไม่รู้กัน
ปลูกไว้เฉยๆงั้นน่ะ เอาไว้ให้กระรอกกิน โอ้แต่ดกมากเลยมันออกไหมแม่ปกติอะชมพู่มันออกดกทุกปีไหม
ไม่รู้กัน
มาตอนที่แม่ปลูกตอนนั้นมันออกไหม ชมพู่
ก็ออกเหมือนกันแต่ออกไม่มาก
โหนี่ดกเลยนะแม่เนี่ยตอนนี้ดกเต็มต้นเลยนะแต่ว่ามันรก มันรกตรงนั้นมันรกงูเงือน่าจะมีโอ้โหมันรกมากเลยแหละ
มีศาลาตรงนั้นนะ
ไอ้ นั่นแหละ แล้วก็ ชมพู่มันโล้กิ่งไปไอ้ตรงท่อเลยนะ
แล้วขนุนล่ะ
ขนุนมีสิดกมากเลยเนี่ย
ต้นใหญ่แล้วเนาะ
โอ้ขนุนดกมาก ต้นใหญ่มากมีสองลูก
ไม่อยู่ต่อไอ้นั่นนะ
นี่ขนุนเอยเขาเรียกกันนะชมพู่นะ ชมพู่อะไรมะเหมี่ยวหรืออะไร
ไม่รู้ อะไรตอนมันปลูก
ยายบุญมานะคะจำไม่ได้ว่าเคยมีต้นชมพู่อยู่สนใจแต่ต้นขนุนมากตอนนี้นะคะ
ที่ต้นอยู่ตรงนั้นแหละ สองต้น
ถามอยู่แต่ขนุนนะคะ
ไอ้ต้นใหญ่อะออกลูกเยอะต้นเล็กตอนนี้ออกมาออกติดติดกันแหละสองต้นนั่นน่ะ
มันมีคลองผ่า
เออนั่นแหละ เดี๋ยวลองชิมเอออะไรนะชมพู่นี่ดูมายงชิดมันเหลือลูกเดียว
นี่ชมพู่
อืมชมพู่อะไรไม่รู้หวานไหมลองชิมสิ
มะเหมี่ยวป่ะ
อืม หวานไหม หรือจืด มันไม่ได้น้ำหรอมั้งเพราะ
ไม่รู้มัน
มันแล้งน้ำด้วยน่ะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ก็อยู่ตรงต้นใกล้ๆขนุนนั่นแหละอยู่มันล้มไปตรงกอไผ่ตรงนั้นน่ะแหละแถวๆนั้นน่ะ
พอได้ชิมชมพู่ของตัวเองที่ปลูกไว้นะคะก็เริ่มจะจำได้บ้างแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนนึกภาพออกแล้วนะคะ
เอออีตรงที่มันเป็นที่พักพ่อ ปลูกร้อนน่ะ ไอ้โรงเก็บเขาเรียกนะเออตรงโรงอ่ะ
ลงแล้วนะ
ต้นตรงโรงนั่นแหละ หวานไหมล่ะ
แล้วใครมันเอาศาลาไปปลูกไปฝั่งโน้นเหรอ
อืมก็ย้ายไปตอนไหนยังอยู่ศาลายังอยู่
ศาลาก่อนอยู่ฝั่งนี้
อืม
แล้วใครไปย้ายไปอยู่ฝั่งโน้นกันรู้
อืม หวานไหม
ขนุนต้นนะขนุนนะ
ชิมก่อน อืม หวานอยู่นี่
ขนุนเนี่ยต้นใหญ่แล้วนะ
ขนุนใหญ่มาก อืม
ถนน นั่นมันมีคลอง
อืม
นะมีคลอง
เออเขาเรียกท่อระบายน้ำอ่ะ ตอนนี้ท่อแห้งเลยน้ำข้างนอกมันไม่มี
ธรรมดา ธรรมดาเนี่ยเขาจะ คลองเนี่ยมันจะอยู่เหนือนะก็เลื่อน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 มา
อืม
คน หัวรุนแรง
เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูสวนของยายบุญมากันนะคะ ว่าหน้าตาสวนของเขาเป็นยังไง แล้วปล่อยทิ้งไว้ไม่มีคนดูแลนะคะ เดี๋ยวจะลองไปดูหน่อยตั้งแต่กลับมาก็ยังไม่ได้เข้าไปเลย ซึ่งก็ปล่อยให้มันรกร้างไปตามธรรมชาติของมันนะคะ เพราะไม่มีคนดูแล และนี่ก็คือ คลองชลประทานนั่นเองนะคะ เมื่อก่อนจำได้ว่าถ้าเกิดมีน้ำเต็มเนี่ย เขาก็จะเอาน้ำจากท่อตรงนี้แหละค่ะ เข้าไปในที่นาก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนนะคะ ด้านในเนี่ยจะเขาเรียกว่าเราจะแบ่งโซนทำนะคะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นโซนของสวนผลไม้นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะทำนานะคะ นี่อย่าขอไปดูท่อ สมัยก่อนก่อนนะคะ เวลาจะเอาน้ำเข้าเนี่ย เขาจะต้องมีท่อพญานาคที่เขาเรียกกันนะเนาะ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้น้ำแห้งมากเลย แต่ถ้ามีน้ำนะคะ น้ำก็จะเข้าผ่านมาตรงท่อตรงนี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะตาสำเนานะคะ เขาก็จะทำท่อไว้นะคะ แล้วก็ให้มีน้ำทำเป็นเหมือนบ่อปูนไว้นะคะ ให้น้ำเข้าตรงนี้ จำได้สมัยก่อนมาเล่นกระโดดน้ำตรงนี้ค่ะ มีความสุขมาก ตอนนี้เลยปล่อยรกร้างไปแล้ว เดี๋ยวค่อยมา บริหารจัดการอีกที เช้านี้ครึ้มฝนนะคะ ก็ไม่มีแดดก็เลยลองตัดสินใจขี่จักรยานของแม่มานะคะ ลองมาดูสวนสักหน่อยนะ นี่คือทางเข้าสวนนะคะ เห็นไหมคะทุกคนว่ามันรกมาก เพราะว่าไม่ได้มีใครมาดูแลเนาะ ปล่อยมันไว้ แล้วก็ฝากให้น้านะคะ น้องสาวแม่กับ น้าชายนะคะ ช่วยกันดูแลให้นะ พอดีน้าก็มีที่อยู่ติดๆข้างๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปในสวนกันดีกว่าเนาะ และนี่คือปากทางเข้าสวนนะคะ เราก็ไม่ได้มีรั้วหรือประตูกั้นไว้นะคะ ค่ะทุกคนพอมาถึงคลิปนี้นะคะ จะเห็นว่าท้องฟ้าแจ่มใสมีแดดออกมาก ต้องบอกก่อนว่าคลิปช่วงนี้เป็นคลิปที่ต่อยถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อรอบที่แล้วนะคะ คือได้เดินออกมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อประมาณกลางเดือนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นท้องฟ้าจากในคลิปนี้ก็คือสดใสสว่างมากนะคะ แต่ในความเป็นจริงเนาะก็คือฝนมันตกนะคะ วันนี้คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก และนี่ก็คือที่สวนของยายบุญมานะคะ ที่ยังอยู่ในสภาพคือก็ปล่อยให้แบบธรรมชาติดูแลกันเองซะส่วนใหญ่นะคะ น้ำก็ไม่ค่อยได้ให้ ไม่มีอะไรให้มากนะคะ น้ำในโอ่งก็ไม่มีนะคะ หลักๆในสวนของยายบุญมาก็จะมีต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะนาว ต้นขนุนนะคะ ที่ยายมาเขาบอกอยู่นะคะ ว่าเขาห่วงขนุนมาก แล้วก็มีมะปราง มีกอไผ่ มีต้นกล้วยอะไรบ้างแบบนี้นะคะ ตามที่เห็นเลย
ในขณะที่ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนก็คือ ตาสำเนานะคะ ก็คือเขาจะมาปลูก ที่พักไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือเอาไว้ดูแลไร่นา มีจับปลาได้นะคะ เพราะว่ามีปลาเข้ามาในบ่อ และนี่คือต้นขนุนที่สูงยักษ์ใหญ่มากที่ยายบุญมาเขาพูดถึงนั่นเองนะคะ ดูสิคะว่าลูกมันดกขนาดไหน และนี่ก็คือกระต๊อบน้อยของ ตาสำเนานั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นเก่าแก่มากนะคะ ก็คือยังคงอยู่ที่เดิมเลย ไม่ได้เอาไปเก็บไว้ที่ไหนเลย และเนี่ยค่ะ คือตรงนี้นะคะจะเป็นต้นที่ ต้นชมพู่นะคะ ในวันที่ต่อยมาถ่ายคลิปเนี่ย มันเหมือนเพิ่งจะออกลูกนะคะ เนี่ยต้นทางที่มันอยู่ทางโซนติดๆไปเลยเนี่ยค่ะ มันยังไม่มีลูกดกเลยนะ เมื่อประมาณสักต้นเดือนที่ผ่านมา แล้วคือบริเวณด้านล่างเนี้ยค่ะ คือเขาจะทำเป็นบ่อซีเมนต์นะคะ ที่จะให้เอาน้ำเข้ามาจาก ตรงคลองชลประทานนะคะ และนี่ก็คือต้นชมพู่ที่บอกนั่นเองนะคะ ทางค่อนข้างที่จะรกมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ต้นชมพู่ในวันนั้นนะคะ ยังไม่มีอะไรมากเลย ส่วนตรงแถวนี้นะคะ เมื่อก่อนก็คือจะเป็นต้นมะพร้าวเยอะมากนะคะ มะพร้าวน้ำหอมก็มีนะคะ แล้วก็อันนี้คือต้นมะยงชิดนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ต้นมะยงชิดจะเหมือนมะปรางมากเลยค่ะ นี่ลูกเต็มต้นเลยทุกคน สุก เม็ดเนี่ยจะหวานนะคะ แต่เปลือกจะเปรี้ยว แล้วลูกใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนแปลกใจมากนะคะ น้าชายที่เฝ้าอยู่ข้างๆที่เนี่ย ยังตกใจเลยว่า เฮ้ย มันมีมาได้ยังไงนะคะ เพราะปกติอะไม่ออกลูกมานานมากแล้วนะคะ ได้เข้ามาถามยายบุญมานะคะ ว่า มะยงชิดมันออกบ่อยไหม ยายบุญมาบอกว่ามันไม่ออกมานานมากแล้ว น้ายังแซวกันเลยนะคะ ว่า เฮ้ย แหม พอกลับมานี่ เจ้าของได้กินซะละ อยู่มาตั้งนานไม่ได้กินเลยนะคะ แต่จริงๆน่าจะเป็นที่อากาศ เพราะได้ยินมาว่าปีนี้ประเทศไทยหนาวนานนะคะ ก็คงจะออกผลผลิตออกมาให้เราได้ชิมกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณรอบๆนะคะ ก็ส่วนใหญ่อย่างที่บอก ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วงซะมากกว่า และนี่ก็คือบริเวณด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นที่นานะคะ ทำนาปลูกข้าว แต่อันนี้คือน้ามาเช่าทำนาไว้นะคะ ข้าวสวยมากเลยนะคะ ออกรวงมากเลย คือกำลังจะรอเกี่ยวแล้วค่ะ แต่ดูความร้อนนะคะ อุณหภูมิความร้อนนะคะ ถึงขนาดที่ดินแห้งไปเลยนะคะ ดีนะที่ดูจากต้นข้าวแล้วเนี่ย คือเหลืองอร่ามทองแล้วน่าจะพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆด้านของ ที่นาและสวนนะคะ เนี่ยอย่างที่บอกค่ะ จริงๆแล้วตรงนี้เป็นบ่อนะคะ ที่ตาสำเนาเขาทำไว้นะคะ เป็นบ่อพักน้ำนะคะ ที่จะเอาน้ำจากชลประทานเข้ามาไว้ เมื่อก่อนก็แก้ผ้าโดดเล่นน้ำกันเลยล่ะค่ะ ตามประสาเด็กนะคะ เด็กชาวไร่ชาวสวนนะคะ ตามพ่อแม่มานะคะ ยิ่งตอนปิดเทอมนี่โอ้โห ตัวดำปิดปีเลยนะคะ เอาล่ะค่ะทุกคน อันนี้เป็นคลิปที่ถ่ายในวันนี้เลยนะคะ ที่บอกว่าอากาศเนี่ยมันเป็นครึ้มฝนนะคะ ก็เลยจะไม่มีแดด เพราะฉะนั้นคลิปเมื่อสักครู่จะเป็นคลิปที่ถ่ายก่อนหน้านะคะ แล้วจะเห็นไหมคะว่าตรงที่เป็นที่ปลูกข้าวตอนนี้นะคะ เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ต้นข้าวไม่มีเหลือแล้ว กลายเป็นที่โล่งๆกว้างๆมากเลยนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลย รู้สึกชอบมากเลยนะคะ กับความกว้างแบบนี้ ตอนที่มีต้นข้าวก็สวยค่ะ ตอนที่เก็บผลผลิตไปแล้วก็ มันมีความกว้างขวางบวกกับท้องฟ้าแบบนี้ดีงามมากเลย และเนี่ยค่ะกำลังจะพาทุกคนไปเดินดูต้นชมพู่นะคะ จากคลิปตอนแรกที่บอกเห็นไหมคะว่ามันยังไม่ออกลูกเลย รู้สึกถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันผ่านมาประมาณสัก2อาทิตย์ได้ 2-3 อาทิตย์ได้นะคะ แต่ตอนนี้ดูทุกคน ออกลูกดกมากเลย สีชมพูเต็มต้นเลยนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะรกหน่อยนะคะ แล้ววันนี้ต่อยเองก็ไม่ได้ใส่บูทมาด้วย ก็เลยพยายามที่จะไม่ค่อยเข้าไปลึกๆเท่าไหร่นะคะ เพราะทราบมาว่าบริเวณนี้มีงูเห่าด้วยนะคะ เป็นงูเห่าที่ตัวใหญ่มาก วันดีคืนดีก็จะออกมาว่ายน้ำเล่นด้วยนะคะ เดิมทีเขามีคู่อยู่ แต่คู่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่กลับมาอีกครั้ง แล้วต้นชมพู่ที่เราเคยมาปีนเล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยมันยังอยู่นะคะ แถมยังออกผลให้เราได้เก็บกินด้วย รสชาติยังเหมือนเดิมเลยนะคะ แถมบางลูกก็ยังคือมีหนอนเหมือนเดิม สมัยก่อนที่เราไม่กินชมพู่ของที่แม่เราปลูกเนี่ย เป็นเพราะว่าลูกมันเล็ก มันไม่สวยเหมือนที่เขาเอามาขายนะคะ บวกกับมีหนอนอยู่ข้างในอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่ชอบนะคะ แต่ตอนนี้มีความรู้สึก เฮ้ย ต้องขอบคุณนะที่เขายังอยู่กับเรานะคะ แล้วก็ยังออกผลผลิตให้เราได้เก็บกินด้วยนะคะ รู้สึก ดีใจแทนยายบุญมากับตาสำเนามากเลยนะคะ ที่ผลผลิตของเขายังอยู่ถึงทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะผ่านฤดูน้ำท่วมมานะคะ เมื่อหลายสิบปีก่อนนู้นนะคะ เพราะฉะนั้นที่ดินตรงนี้ก็คือเป็นดินที่ถูกถมมาแล้วด้วยนะคะ ก็คือน้ำท่วมยังไงต่อไปก็คือน่าจะท่วมไม่ถึงละ เนี่ยค่ะ ทุกคนดูสิคะ ดกมากเลยจริงๆ วันที่เรามาถ่ายคลิปวันแรกนะคะ ที่วันที่ฟ้าสว่างอะ ยังไม่เห็นลูกเลยอะ ก็นะ มันความรกแบบนี้วันนี้ แล้วที่สำคัญยุงเยอะมากนะคะ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ EP นี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนเนาะ เดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ยนะคะ มีโอกาสจะมาอัปเดตให้ดูเพิ่มเติมเนาะ